สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ อี พี ที่สาม กับซีรีย์พาไปเรียนจีน เรื่องรักนิรันดร์ราชันมังกรภาษาจีนชื่อว่า 遇龙 นะคะ เรามาต่อกันที่ประโยคที่ แปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสิบ กันค่ะ ประโยคที่ แปดสิบเอ็ด真正的拥有你了真正的拥有你了แปลว่าครอบครองเจ้าได้จริงๆแล้ว 拥有แปลว่าครอบครอง ประโยคที่ แปดสิบสอง是天意是天意แปลว่าเป็นลิขิตฟ้า เทียนยี่แปลว่าลิขิตฟ้า ประโยคที่ แปดสิบสาม以此星悬为证以此星悬为证แปลว่าให้ดาราทรงกลดเป็นพยาน เว่ยเจิ้งแปลว่าเป็นพยาน ประโยคที่ แปดสิบสี่เทียน时为聘เทียน时为聘แปลว่าบึงมังกรเป็นสินสอด พินมาจากพินจินที่แปลว่าสินสอดนะคะ ประโยคที่ แปดสิบห้าต้านหงเจี้ยอี้和定情物不可少ต้านหงเจี้ยอี้和定情物不可少แปลว่าแต่ว่าชุดแต่งงานสีแดงและสิ่งแทนใจจะขาดไม่ได้ หงเจี้ยอีก็คือชุดแต่งงานสีแดง ประโยคที่ แปดสิบหกกวางหมิงเจิ้งต้าหยงชื่อปู้หลีกวางหมิงเจิ้งต้าหยงชื่อปู้หลีแปลว่าอยู่กับเจ้าอย่างเปิดเผยไปตราบนานชั่วกาล หยงชื่อแปลว่าตราบชั่วกาล ประโยคที่ แปดสิบเจ็ด你能保证永远不离片刻你能保证永远不离片刻แปลว่าเจ้าสามารถรับรองว่าไม่ห่างกายได้ตลอดไปเป๋าเจิ้งแปลว่ารับรอง ประโยคที่ แปดสิบแปด永远依靠你保护我永远依靠你保护我แปลว่าพึ่งพาท่านปกป้องข้าตลอดไป依靠แปลว่าพึ่งพา ประโยคที่ แปดสิบเก้า顺步不离顺步不离แปลว่าไม่ห่างแม้เพียงก้าวเดียว ประโยคที่ เก้าสิบ我不想成为你的累赘我不想成为你的累赘แปลว่าข้าไม่อยากกลายเป็นภาระของท่าน เหลจุยแปลว่าภาระ ประโยคที่ เก้าสิบเอ็ด我们再成亲我们再成亲แปลว่าพวกเราค่อยแต่งงานกันเฉิงชินแปลว่าแต่งงาน ประโยคที่เก้าสิบสอง 梦里是不会累的梦里是不会累的แปลว่า ในฝันไม่มีทางเหนื่อย เมิ่งแปลว่า ฝัน ประโยคที่เก้าสิบสาม我绝对不可以恩将仇报我绝对不可以恩将仇报แปลว่า ข้าไม่มีวันตอบแทนด้วยการทำร้าย เอินเจียงโฉเป้าแปลว่า ตอบแทนด้วยการทำร้าย ประโยคที่เก้าสิบสี่哪个色胚敢非礼我哪个色胚敢非礼我แปลว่า ไอ้ลามกหน้าไหนกล้ามาลวนลามข้า เฟยหลี่แปลว่า ลวนลาม ประโยคที่เก้าสิบห้า是我全身都被你摸过了是我全身都被你摸过了แปลว่า ข้าถูกเจ้าลูบคลำทั่วทั้งร่างกาย โมแปลว่า ลูบคลำ ประโยคที่เก้าสิบหก我心不孤我心不孤แปลว่า ใจข้าไม่โดดเดี่ยว กูแปลว่า โดดเดี่ยว ประโยคที่เก้าสิบเจ็ด可不要忘了我可不要忘了我แปลว่า อย่าลืมข้านะ ว่างแปลว่า ลืม ประโยคที่เก้าสิบแปด只要你我不分开只要你我不分开แปลว่า ขอเพียงเราสองคนไม่พรากจากกัน เฟินคายแปลว่า พรากจากกัน ประโยคที่เก้าสิบเก้า你都要学会自己勇敢地走下去你都要学会自己勇敢地走下去แปลว่า เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะกล้าเดินด้วยตนเองต่อไป 勇敢แปลว่า กล้า หรือว่ากล้าหาญ ประโยคที่หนึ่งร้อย离别是终究需要面对的问题离别是终究需要面对的问题แปลว่า การจากลา คือปัญหาที่ในที่สุดจำเป็นต้องเผชิญหน้า หลีเปียแปลว่า การจากลา ประโยคที่หนึ่งร้อยหนึ่ง从未因为时光而流失分毫从未因为时光而流失分毫แปลว่า ไม่เคยลดน้อยลงไปเพราะกาลเวลาเลย แม้แต่นิดเดียว 时光แปลว่า กาลเวลา ประโยคที่หนึ่งร้อยสอง只怕相伴的时间太过短暂只怕相伴的时间太过短暂แปลว่า เพียงกลัวว่าเวลาที่อยู่เคียงข้างกันจะสั้นเกินไป เซียงป้านแปลว่า เคียงข้างกัน ประโยคที่หนึ่งร้อยสาม一瞬却是永恒一瞬却是永恒แปลว่า เวลาชั่วครู่กลับเป็นนิรันดร์ หยงเหิงแปลว่า นิรันดร์ ประโยคที่หนึ่งร้อยสี่别想又丢下我一个人别想又丢下我一个人แปลว่า อย่าคิดจะทิ้งข้าไว้คนเดียวอีก ติวแปลว่า ทิ้ง ประโยคที่หนึ่งร้อยห้า一起承担的一起承担的แปลว่า ช่วยกันแบ่งเบาภาระ เฉิงตานแปลว่า แบ่งเบาภาระ ประโยคที่หนึ่งร้อยหก你曾说过你要嫁给我你曾说过你要嫁给我แปลว่า เจ้าเคยพูดว่าเจ้าจะแต่งงานกับข้า เจี้ยแปลว่า แต่งงาน ประโยคที่หนึ่งร้อยเจ็ด可是我却等不到了可是我却等不到了แปลว่า แต่ข้ากลับรอไม่ได้แล้ว等不到แปลว่า รอไม่ได้ ประโยคที่หนึ่งร้อยแปด我不能为你着红裳我不能为你着红裳แปลว่า ข้าไม่อาจสวมชุดแดงเพื่อเจ้าได้ จัวแปลว่า สวม สวมใส่ ประโยคที่หนึ่งร้อยเก้า却只能为你披丧衣却只能为你披丧衣แปลว่า กลับทำได้เพียงสวมชุดไว้ทุกข์เพื่อเจ้า ซางอีแปลว่า ชุดไว้ทุกข์ ประโยคที่หนึ่งร้อยสิบ你却是不记得我们的约定了你却是不记得我们的约定了แปลว่า เจ้ากลับจำสัญญาของเราไม่ได้แล้ว 约定แปลว่า สัญญา จบแล้วนะคะกับประโยคที่น่าสนใจ หนึ่งร้อยสิบ ประโยคจากเรื่องรักนิรันดร์ราชันมังกรค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ